สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านนะคะ ตอนนี้พิงกี้นะคะ พาชมบ้านพิงโบนะคะ บ้านเปิดใหม่ สวยมากนะคะ และที่สำคัญอยู่ใกล้ชายหาดจอมเทียนเพียง 200 เมตรนะคะ ฟังก์ชันครบเลยนะ เดี๋ยวพิงกี้จะพาชมบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะเป็นบ้านที่ตกแต่งสไตล์แบบว่าโทนชมพูนะคะ สวัสดีค่ะนะคะพิงกี้อยู่ที่บ้านสวยอีกแล้วนะ เดี๋ยวพิงกี้พาชมนะคะบ้านว่างวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ด้วยนะนะคะ ใครที่กำลังหาบ้านช่วงหยุดยาวนะ หลังนี้หลุดจองมาพอดีพิงกี้ก็เลยพามาดูนะคะสวัสดีนะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ พร้อมกับชิงช้านะคะพิงโบนะคะ มีสระว่ายน้ำเด็กนะคะ ที่นั่งนะคะ ริมสระนะคะ แล้วก็มีกำแพง paint ไว้ถ่ายรูปเซลฟี่สวยงามนะคะสวยงามมากเลยนะคะ ถ่ายรูปเซลฟี่ได้เลยนะคะ นี่มีชิงช้าให้นะคะ ขึ้นนั่งได้แกว่งได้ใช้งานได้จริง รองรับน้ำหนักได้เป็น100กิโลเลยนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ บ้านน่ารักมากนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีไฟประดับประดานะคะ ตอนกลางคืนนะคะเป็นบ้านที่น่ารักนะคะสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำค่อนข้างใหญ่เลยนะคะมีมุมปิ้งยงปิ้งย่างเก้าองเก้าอี้มีถังน้ำแข็งให้นะคะ นี่นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะ พิงกี้พาชมบ้านพิงโบพูลวิลล่า มีชิงช้า โต๊ะพูลคาราโอเกะนะคะ ไฟเทคด้วย มีเตาปิ้งย่าง มีครัวให้ทำอาหารแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปพิงกี้จะพานะคะ ไปหาดจอมเทียนว่าใกล้ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวพิงกี้จะพาไปหาดจอมเทียนดูเลยว่าใกล้ขนาดไหนนะคะ โอเคนะอุ้ยมุมนี้ชอบเลยพิงกี้ชอบนะคะ ผนังมากๆนะคะ ผนังเขา paint สวยมากๆนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมปิ้งย่างนะ มีเตาปิ้งย่างให้นะคะ นี่สระว่ายน้ำสวยนะคะ มีที่นั่งนะเซลฟี่นั่งแบบว่าปาร์ตี้นะคะ ริมสระว่ายน้ำสวยมากนะคะสวยมากเลย ว่างวันที่ 20 นี้และเดือนหน้ายังว่างทั้งเดือนเลยรีบทักมาจองด่วนนะคะ ที่สำคัญใกล้ทะเลเพียง 200 เมตรเท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวพิงกี้พาชมห้องนอนแรกเลยนะคะ มีห่วงยางนะคะ มีฟลามิงโก้ให้ลูกบอลให้มีชิงช้าให้นะคะ กลางคืนก็ประดับประดาไฟสวยงามนะคะ เป็นบ้านที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ห้องนอนแรกนะคะพิงกี้พาชมห้องนอนแรกเลยนะคะ มีทั้งหมดนะคะ มีเตียงใหญ่1เตียงแล้วก็เตียง2ชั้น ห้องนี้นอนได้3ท่านเลยนะคะ ห้องนี้นอนได้3ท่านเลยนะคะ ที่นอนอย่างดีนะคะ ผ้าเช็ดตัวก็มีให้นะคะ เป็นห้องแอร์นะคะ เป็นห้องแอร์ทั้งหลังเลยนะคะ นี่ห้องนี้ก็จะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวพิงกี้เปิดนะคะ นะคะ เป็นวิวสระว่ายน้ำที่เห็นอยู่จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ นี่เห็นชิงช้าด้วยน่าเล่นมากๆเลย นะคะ ห้องนี้ชอบมากมาแล้วต้องจองนะคะ เพราะว่าเป็นห้องใกล้สระนะคะ ห้องใกล้สระเปิดลงมาแล้วกระโดดเล่นน้ำได้เลยนะคะ กระโดดเล่นน้ำได้เลยนะ นี่ ห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวห้องนี้ นะคะ นี่ห้องนี้วิวสวยงามมากนะคะ ห้องนี้วิวสวยงามมาก ลมพัดเย็นสบายเพราะอยู่ใกล้ทะเลนะคะ มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ หมอนเหมือนนะคะสะอาดสะอ้านนะคะ นี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ห้องน้ำในตัว แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้นะคะ ไดร์เป่าผมก็มีนะคะ เนี่ยชิงช้าน่าเล่นมากเลยนะคะ นะคะ ชิงช้าน่าเล่นนะคะ นะคะถ้าเอาชุดว่ายน้ำมาจะลงไปแกว่งให้ดูเลยนะคะ นะคะ บริเวณบ้านสวยนะคะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ ลมพัดเย็นสบายดีนะคะ เดี๋ยวจบท้ายคลิปพิงกี้พาไปดูหาดจอมเทียน จะบอกว่าหาดจอมเทียนช่วงนี้น่าเล่นมากๆ น้ำใสมากๆเลยนะคะ อากาศกำลังดีนะคะ ไม่หนาวนะ เย็นสบายไม่ร้อนมากนะคะ ไม่ร้อนมาก เดี๋ยวพี่พาชมข้างในบ้านนะคะ นะคะ เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอมุมคาราโอเกะนะคะ มีไฟเทควิบวับวิบวับด้วยเลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นโต๊ะพูลนะคะ โต๊ะพูล ไฟแบบวิบวับลายตาเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ปิดได้แต่ใครที่ชอบร้องคาราโอเกะแล้วมีไฟวิบวับวิบวับนะคะ มีทั้งเคเบิล Wi-Fi นะคะ มีโต๊ะพูลให้ด้วยนะคะ สวัสดีทั้ง 29 ท่าน พิงกี้พาชมบ้านพิงโบนะคะ เนี่ยในสระว่ายน้ำแล้วก็เข้ามาในตัวบ้านสวยงามอลังการนะคะ สวยงามมากจริงๆนะคะ มองจากมุมนี้ก็สวยนะคะ เชลฟี่ถ่ายได้สวยทุกมุมเลยหลังนี้ ฟังก์ชันครบมากเลย สวัสดีทั้ง 34 ท่านนะคะ พิงกี้พาชมบ้านพิงโบนะคะ ว่างวันที่ 20 ด้วยนะคะ ว่างวันที่ 20 ด้วยนะคะ จองบ้านวินเฮาส์ไว้แล้ว 23 นี้ยินดีต้อนรับนะคะ บ้านวินเฮาส์ก็สวยด้วยจริงๆ เช่นกันนะคะ โอเค เดี๋ยวพิงกี้พาชมบ้านนะคะ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นก็จะมีในส่วนของครัวในบ้านแล้วก็ครัวนอกบ้าน ถ้าสมมุติอยาก ทำกับข้าวนอกบ้านแบบว่าไม่อยากให้เหม็นมากก็มีแบบครัวนอกบ้านนะ มีเตาแก๊สให้นอกบ้านนะคะ จะต้มผัดแกงทอดได้เลยนะคะ มีน้ำ สัญญาณหลุด สัญญาณหลุดนะคะสัญญาณหลุดสักครู่นะ กลับมานะคะสัญญาณยังไม่มาเลยค่ะ สัญญาณยังไม่มานะคะพิงกี้ ขายต่ำ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้พี่ดูหลังนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
หรือว่าพี่โบให้มาหรือยังไง
พี่โบ
อ๋อพี่โบให้มาเปลี่ยนไฟอะไรป่ะ
มาทำแอร์ครับ
อ๋อ
อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อหนูเป็นหุ้นส่วนพี่โบอะค่ะพอดีหนูกำลังไลฟ์สดอยู่ ค่ะ
แอร์เนี่ยพอดีเขากลัวลูกค้าเข้าตอนบ่าย 2ไง
อ๋อมันจะเย็นให้ไหม หนูว่าหนูกำลังจะไลฟ์สดแล้วก็ลูกค้ากำลังดูอยู่หายไปแล้วเนี่ย สัญญาณยังไม่มาเลย นะคะสัญญาณยังไม่มาเลย